เขินมากแม่ ต่าย ชุติมาร้องเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม อุ๊ย อะไรยังไงแม่ ล่าสุดมีการแชร์คลิปของต่าย ชุติมา อดีตภรรยาของทิมพิธา ที่เจ้าตัวกำลังนั่งไลฟ์สดขายของ และนั่งร้องเพลง อยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ในท่อนที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำเอาชาวเน็ตมโนไปไกล โยงถึงอดีตสามีอย่างทิมพิธา พร้อมแห่คอมเมนต์แซวกันใหญ่ เช่น พ่อก้าวไกลแล้วแม่ แม่ยังก้าวเดิม น่าจะดีกันแล้ว รอเวลาที่เหมาะสม อดีตคือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว เก้า ปี อย่างที่เขาบอกไม่มีใครสามารถย้อนอดีตให้กลับมาได้ แม่เปิดไวมาก กลับมาได้หรือเปล่า